โอเค สวัสดีครับทุกคน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับปี 2567 ก็ก่อนจะขึ้นปีใหม่หรือว่าปี 2568 เนี่ย ผมก็มีอะไรอยากจะบอกทุกคนด้วยครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ตั้งแต่สมัยที่ผมทำคลิป ลง TikTok นะครับ เป็นคลิปแบบว่าตัดต่อทั่วไปไม่มีสาระอะไรเลย สมัยนั้นคือแบบว่าผมก็เล่นช่วงนั้นผมก็ติด iDen นะครับ ตอนช่วงโอ้หลายปีแล้วประมาณ 3-4 ปีที่แล้วอ่ะ ผมติด iDen นะครับ ก็ผมก็เล่นไปแล้วก็ทำคลิปลงไปตอนนั้นก็ยังไม่มีผู้ติดตามยังไม่มีอะไรเลย ใช่ ไปไปมามามันจะมีคลิปหนึ่งมาครับที่เหมือนจะขึ้นฟีดครั้งแรกเลยครับ เป็นคลิปที่ <laughs> ผมตัดต่อโจเซฟ ชูนิ้วกลางอะครับ <laughs> คือรูปนั้นมันได้จริงๆ ก็เป็นครั้งแรกที่คลิปขึ้นฟีดนะครับ ผมเห็นครั้งแรกผมก็ดีใจมากๆ แล้วก็ทำต่อคลิปก็ขึ้นฟีดมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็ไปไปมาๆผู้ติดตามผมก็ครบ ตอนนั้นขั้นต่ำ TikTok ที่จะไลฟ์ได้ก็ประมาณ 1,000 มั้งครับ ไปไปมาๆผู้ติดตามผมก็ครบประมาณ 1,000 แล้วผมก็เริ่มไลฟ์นะครับผม แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะตอนนั้นยังไม่ค่อยกล้าไลฟ์เท่าไหร่ก็เลย ล้มเลิกไปก่อน แล้วก็กลับมาทำคลิปเหมือนเดิม ไปไปมาๆแบบว่าผู้ติดตามก็ประมาณ 5-6 พันแล้ว ผมก็เลย ลองไลฟ์ดูครับ ตัดสินใจไลฟ์ดู แรกๆผมก็แบบเขินๆ ไม่ค่อยกล้าพูด แบบ จำได้ว่าตอนนั้น <laughs> ไม่มีใครดูด้วย มีพี่เพชรมาเป็นหน้าม้าหนึ่งคน แล้วก็มีคนดูคนหนึ่งครับ ผมจำได้รู้สึกว่าเขาน่าจะชื่อ เขาตั้งชื่อว่าบิวมาครับตอนนั้น ใช่ แล้วก็ไปไปมาๆคนก็เริ่มเข้ามาดูกันครับ <laughs> ไม่รู้ว่าเข้ามาดูเพราะอะไร ผมก็เล่นกากากกังๆผมอยู่อย่างนั้นนะครับ โอเค แล้วพอเวลาผ่านไปนะครับ เวลาผ่านไปเรื่อยๆ ผมก็รู้สึกว่าอยากจะจริงจังมากขึ้น ผมก็เลยแบบว่าเริ่ม ออกแบบ character ตัวในตัวละคร มานะครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่า Little Axolotl นะครับ <laughs> คือถ้าให้บอกตรงๆนะครับ จริงๆ ตัวละครนี้เนี่ยมันเริ่มมาจากผมตอนนั้นผมอยากลองออกแบบ character design แล้วขายหรือเขาเรียกว่า Adopt นะครับ ผมเลยอยากลองขายดู ผมก็ ผลิต หรือว่าวาดตัวละครนี้ออกมา แล้วดันขายไม่ออก ผมก็เลยเก็บเข้ามาครับว่าผมเสียดาย ตอนแรกจะเอาไปแจกละ แล้วก็ประกอบกับผมตอนนั้นอยากได้ character มาเป็นคล้ายๆ VTuber ช่องผมอะครับ ผมก็เลยเอาตัวละครนี้เนี่ยมาเป็นตัวละคร ประจำช่องผมซะเลย เป็นมาสคอต เป็น character ช่องผมซะเลย คอนเซปต์ตัวละครนี้ยังไม่มีอะไรมากหรอก ก็แค่ผมชอบ ตอนนั้นผมแค่ชอบเจ้าตัว Axolotl เฉยๆ ไม่มีอะไรเลยจริงๆ <laughs> นั่นแหละครับ จริงๆผมไม่ชอบสีชมพูด้วย นั่นแหละ แต่ว่าก็ต้องจำใจเอานะครับ เพราะว่าขี้เกียจ พูดถึง character ผมอยากขอบคุณคนคนหนึ่งมากๆเลยครับ คนนั้นคือน้องน้ำนั่นเองครับ เขาวาด จริงๆผมตัวสารตั้งต้นตัวเริ่มต้นเนี่ยผมวาดออกมาก่อนเป็นรูปนี้นะครับ แล้วก็เหมือน น้องน้ำเนี่ยเขาเอาไปวาดให้เอาไปต่อยอดให้อะไรเงี้ยเป็น อีโมจิเป็นสติกเกอร์ในช่องนะครับ คือเขาวาดให้ฟรีๆเลย รวมไปถึงโมเดล VTuber ที่วาดออกมาแล้ว แต่ว่าไม่ได้ไปต่อนะครับ น่าเสียดายจริงๆ เพราะว่างบไม่ถึงนะครับ ก็ไว้อย่างนั้นแหละ <laughs> โอเค ก็ขอบคุณมากๆเลยครับผม หลังจากมี character มีอะไรเรียบร้อยแล้ว มีอุปกรณ์ด้วยครับ มีไมค์อะไรพวกนี้เรียบร้อยแล้ว ผมก็เริ่มไลฟ์มาเรื่อยๆเรื่อยๆ ผมไลฟ์แค่ตอนที่ผมว่างนะครับ แล้วมีช่วงหนึ่งผมหายไปนานมาก เพราะว่าผมติดงานที่มหาลัยครับ ผมก็เลยไม่ได้ทำ ไม่ได้ไลฟ์แล้ว แต่ว่าผมก็กลับมานะครับ ก็ผมจะกลับมาทุกครั้งที่ผมว่าง <laughs> ใช่ ก็พอช่องเริ่มอยู่ตัวแล้ว คนดูอาจจะไม่ได้มากนะ แต่ว่าคนในช่องเราอะอยู่กันอย่างอบอุ่น ผมจำได้เกือบทุกคนเลยใครมา ถ้าเกิดว่าเขาไม่เปลี่ยนโปรไฟล์หรือว่าเปลี่ยนชื่อใน account นะครับ จนมาถึงทุกวันนี้นะครับ ผมก็ได้เริ่มทำช่อง YouTube คลิปแรกผมจำได้เป็นเหมือนคลิปเลหลังไลฟ์นะครับ ก็เป็นคลิปที่อัดคลิปจากไลฟ์แล้วเอามาลง มันไม่มีอะไรเลย ก็หลังๆผมก็เพิ่มคลิป ที่เพิ่มการตัดต่ออะไรมากขึ้นเข้ามาครับ ไม่ว่าจะเป็นสอนเล่น Hunter ไม่ว่าจะเป็นคลิปพากย์ อันนี้ผมได้ inspire มาจากคลิปพี่ดีมนะครับ เมื่อก่อนผมดูบ่อยมาก พี่ดีมบาร์โค้ด <laughs> ตลกมาก ผมก็เลยอยากลองทำบ้างครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันนะครับ และเหมือนเดิมครับ คลิป YouTube ผมลงตอนผมว่าง <laughs> เอาจริงๆแบบว่า จริงๆผมก็อยากทำ YouTube แบบจริงจังอยู่นะครับ แต่ว่า ผมก็ไม่อยากทิ้งที่ผม เรียนมาครับ ผมก็เลยทำควบคู่ไป ก็เลยกลายเป็นว่ามาทำ YouTube ตอนว่าง และก็ จะขาดคนนี้ไปไม่ได้นะครับ เป็น คนดูเป็นผู้ติดตามที่ดูผมตั้งแต่สมัยที่ยังไม่มีอะไรเลยนะครับ <laughs> ก็คือพี่ฟ้านั่นเองครับ จนถึงทุกวันนี้พี่ฟ้าเขายัง Subscribe ช่อง TikTok ผมอยู่เลย <laughs> นั่นแหละครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ แล้วก็ ID ที่ผมเล่นทุกวันนี้เนี่ย ก็เป็น ID ของพี่ฟ้านะครับ ก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับ และผู้ติดตามคนอื่นๆนะครับ ทุกคนที่ติดตามกันจนถึงทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามเก่าหรือว่าผู้ติดตามใหม่นะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ครับ และเหมือนเดิม ผมจะลงคลิปตอนที่ผมว่าง <laughs> <laughs> นั่นแหละครับ ก็ก่อนจะขึ้นปีใหม่ ก่อนจะขึ้นปี 68 เอ๊ะ ก่อนจะขึ้นปี 68 นั่นแหละครับ ผมอยากจะขอบคุณทุกคนมากๆเลย ที่ดูแล้วก็ติดตามจนถึงทุกวันนี้ ผมจะพูดซ้ำทำไมเนี่ย ผมจะพูดวนไปวนมาทำไม โอเค เอาเป็นว่านั่นแหละครับ อยากจะขอบคุณเฉยๆไม่มีอะไร ก็เดี๋ยววันที่ 1 ผมจะมี vlog สั้นๆนะครับ ให้ทุกคนดูแล้วก็ให้ทุกคนได้รู้จักผมมากขึ้น สั้นๆนะครับ <laughs> แค่สั้นๆ โอเค แค่นี้แหละ บ๊ายบาย